ต่อเลย ทำรอบนะไอ้ตา
จบไป
ยังกินไก่ยังวะกินไก่ยังวะนี่ยังใช่ปะ
กินไก่ตานึงมาเลยเดี๋ยว
ยัง เต็มตาแรกเหรอ
ใช่ไหมอ๋อยังไม่กินนะ
อ๋อ
ตาแรกได้กินไหม
เนาะ
จำไม่ได้
Welcome to PUBG Mobile.
เอาใหม่เอาใหม่
Let's fight together.
ไอ้ตัวโหนสลิงมาแม่งผมเล็งรอแล้วมันกระโดดกลางทางอ่ะก็เที่ย ว่าทำไมไม่ถึงสักทีวะ
แต่มันก็ต้องเจ็บนะถ้าลงกลางทาง
ไม่มาลงที่เนิน บนเขาอ่ะ
อ๋อ ผมนึกว่าลงแบบกลางถนนเจ็บนะถ้าลงกลางถนน
เออ ไม่ไม่ไม่
ครับ
มันใกล้ถึงแล้วมันโดดลงผมว่ามันไม่ถึงสักทีวะ
เนี่ย
VRIX ใครวะ
เดี๋ยวผมจะเอาชุดได้ผมจะเอาหมวกเนี่ยเอาผมตรงเนี้ยเนี่ยเอาผมตรงนี้ในกล่อง airdrop เนี่ยผมก็บอก
VRIX นี่ใช่วอลลิกไหมไม่ใช่มั้ง
ถามเลยเปิดไมค์ถามเลย
ไหนหมวกอ๋อหมวกอันนี้ใช่ไหม กล่อง airdrop ใช่ไหมหมวกเนี้ยรูปม่วง
ใช่ใช่ผมจะเอาผมนี้
วอลลิกเปิดไม่เหรอ
We will be taking off
แต่ว่า
เราวอลลิ
ชุดไม่เอา
soon.
กเฮีย
ชุดนี้นะ
Be prepared.
ครับ
เอาอีกชุดหนึ่ง เอาไอ้ชุดที่เป็นกระโปรงอ่ะ
มันเล่นอีเวนต์ใหม่อะพวกนี้
လူမရှိတဲ့နေရာဆင်းရင်ကောင်းမလားဟဲ့ရေအောင် မတော့
เฮ้ยกล้องไปเอากลมบอ
ဒီ
ฮัลโหล
ยกลมบอย
အိစား အိစား အေး
ป้ามาบุญโจะ
ป่วยอะไรครับพี่น้องชาวไทย
กลมบอย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มากับหัวเครื่องอ่ะ อยากโดนซ้ำกล่องอะครับน้อง
ฮีโร่ฮีโร่
ฮีโร่
ฮารุสฮอรุส
ๆขอหนักๆครับขอแบบไม่ได้เดินเลยครับตรงมิดอ่ะ
ฮีโร่ฮีโร่อินฟินิตี้
ลูกผู้ชายพันดีฮีโร่ฮีโร
ลูกผู้ชายพันธุ์ดีฮีโร่ฮีโร่
่ เจอลูกผู้ชายพันดีเลยเป็นไง
ฮีโร่
นักสู้พันข้าวเหนียวแล้วบอกอ่ะ
น่าจะมีตี้วะเฮีย11คนอีกเมื่อกี้
โดดช้าโดดช้า
เนี่ย เยอะอีกยังเยอะอยู่อีกอ่ะยังเหลือ6คนนะเมื่อกี้
มีครับมีแน่นอนเนี่ย
นั่นแหละหน้าเราอ่ะเอ้ยแก้ตัววะ
มันลงที่ชุบนะ
มีใช่ไหม เย้ย
มีพรุ่งนี้เป็นด้วย
มีจังหวะ
มาลงลังกา
มีไหมที่ชุบ ที่ชุบมีไหม
โอเค
อ่ะเดี๋ยวว่าพี่เรา
ผมลงกดดังคู่
ไม่ทัน
โอ้โหในบ้านมีแต่เอาได้พร้อม
มีปืนไหมมีปืนไหม ขอปืนหน่อย
มีครับมีครับนี่ปืน AK ปืนลูกเจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยกับผมลงมีไหมแบบนี้ไม่มีใช่ไหม
มีปืนมันเห็นแยก
มันมีแต่ว่าไม่รู้ใครนะ
แยกไปตัวหนึ่งอ่ะเมื่อกี้ อยู่ชั้นล่างใช่ไหม
โอเคเราไต่ขวาไต่ซ้ายวะ
โอ้ไม่มีเกาะเลย มีคูณสามนี้นะ
เงียบผิดปกติว่ะไม่เลยไม่กล้าเดินเลย
เอออยู่บ้านกลาง เห็นตัวหนึ่งอยู่
บ้านกลางเห็นมันลงสองตัวนะเมื่อกี้
อ่าเห็น หาก่อน ผมไปฟาร์มบ้านเกิดนะ
โอเคโอเค
เกาะเลย
เราไต่จะคว้าไปกัน
โอ้มีเกาะเลย ไปฟาร์มเกาะ
มัน ไม่เดินเลยวะ
ซุ่มหลังนั่นแหละ
ผมจะเดินยังไงวะเนี่ย
ดักก่อนก็ได้
แม่งเออว่า ชั้นสองหลังคาเปิดชั้นสองเปิด
กลัวตีพอเพนมาใช่ไหม
เจ็บนะผม
ชั้นสองเปิดว่ะ
สกูแป๊บนึง บ้านอ่ะ
มาเติมผมไหมถ้าไม่เดินไม่ได้เลยตอนนี้
บัตรเรื่อง
มันเรื่องชั้นเดียวใช่ไหมพี่
มา ของสมุดมา มันกระดาษฝา
เราขับมาสามชั้น
โอ้โห
มันนอนล็อกผมเลยเว้ย
มีคนอยู่หน้าบ้านผม
ดาดฟ้านอก
ได้ละ วิ่งกลับไป
เออยิงกูมาจังไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ไม่มีใครขึ้นบนเขาเลยดีแล้ว
เดี๋ยว
Watch out!
อยู่บ้านเขียวนี่นะ
ยิงเจ๊กเหรอ
ใช่ใช่ชั้นสองบ้านไม้ชั้นสอง
ยังสองตัว
อืมมัน มีใครขึ้นเขาบ้างดีเราไม่มีอะ
เต้อยู่เขาใกล้ๆเจ๊กเลย
ชั้นสองอะ ล็อกหน้าต่างไหมเดี๋ยวผมล่อให้ ผมไม่รู้บานไหนวะ
แป๊บนึง
เดี๋ยวผมมาในมุมพี่วะ
ถ้าพร้อมแล้วบอกนะเดี๋ยวผมล่อให้
ลูกทรงไหมวะ
อ่าพร้อม
ปั๊บยาเลยน้องชาย
ผมเนตไปเนตเช็คไป ชั้นสองก่อนแล้วกัน
อืมวันเขียวยิงผีมา
โอเคนะผมจะเดินแล้วนะ
ไม่โผล่ว่ะ
พี่จะไม่ได้ทำที่ใช่ไหม
ทำไรทำไร
ชั้นสอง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 
มันอยู่ชั้นหนึ่งวะเนี่ย
มัน
ชั้นสองชั้นสอง
มีถ่าวอยู่บนหัวผมอ่ะ
ล็อกอยู่
I need a stock.
ไม่เห็นมันขยับไม่เห็นขยับเลย
เห็นบน สวย
เออมันนอนอยู่มั้ง
เช็คอยู่เฉยๆมันไม่มา
เออไปมันเดินมาไปมันเดินมา
อ๋อโอเคโอเคโอเคเห็นแล้ว โอเคล่วง
ไม่เอาซ้ำวะเดี๋ยวมันชี้เพื่อน
โอ้สุดยอดเช็ค
เออเดี๋ยวมันชี้เพื่อน
รวมแล้วใช่ไหม
ล่วงอะล่วงอะ
เดินใส่แจม
ไปลงไปซ้ำแม่ง
อ้าวอ๋อลูกมันนี่
Awesome.
ซ้ำซ้ำ การออก
อยู่ในดอยตัวนะได้ยินเสียงเท่านี้ไหม
โอเคผมดักบนเขาต่อ
บ้านเกี้ยวนี่ไหมวะ
Watch out!
ไม่แน่ใจวะ
อ๋อเขา เขาแป๊บ
เราอยู่ในวง
โอ้ยาวๆเลย
ยาวเลย
ถ้าเขานิ่งนี่ผมก็โดนยิงฟรีอะเขาไม่ยอมนิ่งผมเลย ผมมีเพื่อนนะครับ
เขาตามเสียงเลย <laughs> teamwork teamwork
โอ้หนูกูดังรู้ว่าบ้านเขียวไม่แน่ใจ
ถ้าจริงนะคนตามเสียงเจ๊กจนก็วิ่งขยับกันจนผมเล็งได้ตอนแรกผมหาไม่เจอจริง
ไอ้เดี๋ยวตัวนี้ยิงผมเหรอวะกูดังมา
ไม่รู้ผมยิงบ้านเขียวไปนะประตู
อยู่นะ
มานี่ยิงประตู
ผมขึ้นเขา
ไม่เดี๋ยวมันไป
ให้ให้เฝ้าเสาหรือให้ไปเติม
ทั่วไปเอารถนะ
ไปเติมแล้วกันเนาะ
ไม่ต้องมาก็ได้มั้ง ผมไม่รู้มันอยู่ไหนอะ
เอาขวาแล้วกันผม
ไปเติมก็ได้
Head toward this point.
เดี๋ยวผมไปบ้านเขียวนี่
เติมดีกว่า
เอาให้หมด
อ้อมขวาก่อน
ใช่
เดี๋ยวกูลงมาแจม
เอาแล้วก่อนเลยพี่ เล่นต่อไป เนี่ยสงสัยบ้านเขียวเนี่ย
Watch out!
ผมขึ้นไป ไม่ใช่ว่ามันออกไปนะ ดักเขา เขาครับ ไม่เห็น
เหี้ย ผมกลัวมันออกกันเลย
อืม
ทีมบ้านเขียวก่อน
ไป
มันอยู่บ้านเขียว
Watch out!
ไปตรงนู้นไป
มันมีรอยเท้าอยู่
เฮ้ย อ๋อบอทบอทบอท
Awesome.
บอทครับผมยิงบอทผมยิงบอท
อยู่หน้าผมอยู่หน้าผม
Help!
สวย
เลยครับผม
ทีมเวิร์กน้องชาย
Awesome.
สาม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 ไม่ทันละโอเค
ไม่มันตายเลยอะ เวนนี่ ไปยึดเมืองข้า
มี M16 นะฮะ
Thank you.
M16 บวกของแต่ง
นั่นนะครับ
เผื่อใครอยาก
มีคนร้องแจม
ยิง
โอเคพี่
ทำไมตัววิ่งช้าจังเนี่ย กินเยอะไปแล้วอ้วนแบบเนี้ย
ใครยิงตรงนี้แต่
วงไปไหนวะวงไปนู้นไปได้บนเขาแพนไหม
อ๋อ
เราเอารถดีกว่า
ว่า
มันมีรถบ้างนะ
ผมตรงผมมีรถแล้วไปได้เลย มาหาซื้อแม็ก
เนี่ยเมื่อกี้มันโดดตรงเนี้ย
Marked a location.
หารถคัน
ไม่มีแม็ก
โคตรเหี้ยเลย
เอาเจ๋วเลย AK เอาเจ๋วเลย
USC ไม่ใช่ UTV ผมจำได้ว่า เห็นแมทหิมะที่ว่าจะมีรถไฟ ตอนนี้ยังไม่มาเลย
เออ
ที่ว่าต้องนานนะปีกว่าแล้ว
วิเคดีใช่ไหม วิเคดีใช่ไหม
ใช่ ที่ว่าจะมีรางรถไฟวิ่ง รถไฟวิ่งจน เนี่ยที่ว่าเอา
อ๋อพี่โหนซาลิงโอเค
เอาวิกเอนดีออกไปครึ่งปีมั้งแล้วก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
อืม ตอนนั้นวิเคดีแบบผมก็เล่นบ่อยนะวิเคดี
เดี๋ยวจอดหลังบ้านด้านหน้านะพี่
โอ้ผมเล่นตลอดเลยครับ ตอนวิกเอนดีออกผมก็ไปเล่นแซนด์ฮอก ตอนนั้นเรื่องเหมือนรีวิกยังไม่มีเสาชุบมั้งผมก็ไม่ค่อยเล่น แล้วเราก็ไม่ชินด่าน
ผมเล่นวนไงเล่นทีละ map เล่น map หนึ่งแล้วก็เปลี่ยน map แล้วก็เป็นเล่นหนึ่ง
มีท้าย
I got supplies.
ท้ายยัง
อ๋อเล่นวน
โอเค
ถึงวิกเอนดีก็เสียเหมือนกัน มันได้รอบน้อย มีเล่น เติมเล่นสามทุ่มครึ่งห้าทุ่มก็เล่นได้
วงอยู่ที่เราอะ
กินไก่ก่อนนอนสักเกมนะ
กดดันไหมบ้าง ได้ก็ดี
<laughs>
ได้ก็ดี
ลงมาดูบ้านสามแยกหน่อย
แรงมันเริ่มตึงแล้วนะ
โอ้เป็น
คนเล่นเก่งๆเยอะเลยนะ
แล้วเขาก็น่าจะมาเป็นทีมอะถึงจะเล่นเนี่ยส่วนใหญ่ ถ้าเจอสุ่มก็ดิมันก็มั่วหน่อยเราก็เล่นง่ายเรา
เจอสุ่มคู่คู่ก็ยังดีนะ
ใช่ครับ
ไปคู่คู่ยังเล่นได้
ถอยดีกว่า เปิดนอก
อืม ตามพวกแค่นี้
airdrop นี่ไม่มีใครมาเก็บเลยวะ ส่องอยู่ตั้งนานแล้ว อ๋อมาแล้วตัวนึง
อืม
ไหวครับ
นะอยู่ดีๆก็เป็นลม
น้องชายก็รอตั้งนานแล้วใช่ไหม
วูบวูบ
Awesome.
มันก็ มันก็ส่องอยู่นานแล้วเหมือนผมนะ
แจ็คไปอยู่บ้านน้ำไหม
ได้ได้ เอ้า
มันอยู่ไหนจ๊ะน้องชาย ปั๊บเข้าไป
เอ้า
ติดวงอยู่แล้วโอ้เราอยู่กลางวงเลยวะ
อ้าววงเรา
เอ้าอะไรวะเนี่ยดีขึ้น
ผมขึ้นบ้านน้ำนะ
ก็มีคนชุบทันวะ
จำนวนมันเพิ่มใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้10 11นี่เหลือ10แล้ว
เฮ้ย ผมไปแพนข้างหลัง
ไหน
Marked a location.
อ๋อโอเคโอเคโอเค
สองตัวนี่มันไงวะ
ไปแจ็คทิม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 
มันชุบหรือเปล่าวะ ในเมืองอะไรเหรอ
power plant ใช่ใช่ อยู่อีกฝั่งหนึ่งอีกจุดหนึ่ง
แจ็คไปบ้านปูนแตกก่อน
ไปดิวนนี้เราเดินไป
อ๋อ ครบจากโปรเทคครับ
เคลียร์วงขอบวงก่อน ไม่งั้นเล่นไม่ได้ เดี๋ยวหลังแหก
ได้ยินเสียงไหม
ปั๊มน้ำก่อน ปั๊มน้ำก่อนนะ
เงียบครับเงียบเงียบผมดักอยู่
มันอยู่ในวงด้วยเลย
เฮ้ย
ใช่ใช่
อืม
เนี่ย มาฟ้าเลยอยู่บ้านมาฟ้าเลย
นู่นแจ็คแจ็คแจ็ค
อ้าวโดนใช่ไหมเนี่ย
ด้านใน
ชั้นสอง
ใจเย็นๆเอาไก่
อ๋อนู่นนู่นข้างหลังข้างหลังนะ น็อกน็อก เฮ้ยเหมือนขวามาไหม
เข้าแพนกันเดี๋ยว อ้าวสองตัว
แล้วผมไต่ขวานะ
ก็เนี่ยมันน็อกไปตัวนึงไง
เนี่ยในเมืองเกิน
เสียงแพน
มันน็อกไปตัวเดียวไง
เสียงในแพน
อืมก็
ตัวน็อกมันยังไม่ตาย
ในแผนมีอ่ะ
ตายเขาแว่นตายครับ
โอเค เสื้อสีเขียวไหมพี่
เอ้า
ใช่ใช่ใช่ไก่เขียว
โอเค
โอ้ยสวยเลยไก่
ก็ ทีนี้หมดก็มีน่าสงสัยอยู่บ้านสามแยกน่าสงสัยแล้วก็บ้านน้ำ
เมื่อกี้เสียงขวาไหม มาข้างหน้า
โอเคได้ยินแล้ว
ข้างหน้าเรา
Awesome.
เรียบร้อย
เฮ้ยเอาให้ได้เอาให้ได้
ผมมาทำอะไรวะ
Victory
โอ้ยจับ
เนี่ย
belongs to us.
มี damage กับเขาไหมเนี่ย
จับ
ดี
เกมเนี้ย
สวยจับสวย
นะซ้อนสองคน
น่าจะโดนไปหน่อยหนึ่ง
เล่นก่อนนอน ไปพักก่อนนะ
ครับพักด้วยครับ
เองออกมา